สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับเพนนี่ไวท์ สุดแล้ว ใช่ครับวันนี้พบกับเพนนี่ไวท์กับเพื่อนผมครับยังไม่มาครับเพื่อนผมเพื่อนผมครับก็จะแยกกันครับผมพอเราคลิปนี้เสร็จผมก็จะไปอัดคลิป แต่ตลกตลกนะครับ ใช่ไหมครับท่านใช่ครับใช่ครับ รู้ได้ไงวะ ฮะไอ้ท่าน ไอ้ลุงตู เฮ้ยตายแน่ ก็จะถามว่า ทำไมผมช่วงนี้ผมชอบลงคลิป เออก็กลายเป็นยูทูบเบอร์ก็ชอบลงคลิปอยู่แล้วปะ เอออันนี้แต่งขึ้นเหมือนเดิมครับ เออมีสตอง ไม่มี ครับหมู่บ้าน นี่ครับ เราไปดู ทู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  เราไปหมู่บ้านของมาฆ่าคน ผมมีอาวุธส่วนตัวเอาไว้ฆ่าคน อาวุธเราเป็นเพชรอะไรกันนะ เทียบซีสามครั้งตาย เฮ้ย ฆ่าให้หมดโลกครับ แล้วหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านอื่น เป็นหมู่บ้านเพนนี่ไวท์ มา หมู่บ้านเพนนี่ไวท์จงมาซะ อันนี้เราจะมาทำหมู่บ้านเพนนี่ไวท์ครับ ก็มีคนกักตัวอยู่ในบ้านครับไม่ยอมออกไปไหนครับ หมู่บ้าน ตายหมดยังนะ ไม่แน่ใจครับมันอาจจะอยู่บนบ้านครับยังไม่ตายครับ เฮ้ยยังมีเสียงอีก แกะไม่ออก เฮ้ยยังอยู่ไหนวะ มาซะ ข้าฆ่าแก นี่ไงกูว่ากูทำไม หายไปไหน ฮ่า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  เปิดประตูแล้วก็ออกไม่ได้ สมน้ำหน้าเลย เปิดประตูออกไม่ได้ครับเออ เรียกว่าอะไรกันแน่ น่าจะหมดแล้วครับหมู่บ้านนี้จะกลายเป็นหมู่บ้าน รู้หมู่บ้านนี้ นับจะกลายเป็นหมู่บ้านพวกนะพวก เหมือนว่ามันโดนตัดเผาครับ เออ ไม่เป็นไร
ไม่มันโดนน้ำ เนี่ยเห็นไหมไอตัวนี้
เดี๋ยวขออย่างนี้ค่ะให้ดูนะครับ ครับพอละ เหมือนว่าหมู่บ้านครับเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเรากันเลยครับฮู้ฮู้ ก่อนที่เราไปดูเพื่อนเราขอดูตัว เอ้ยลูกน้องไปจัดการเลย ไอ้วิลเลเจอร์ทั้งหลายมันอาจจะอยู่ในบ้านไปจัดการมันฮู้ฮู้ ครับ ผมบอกให้มาที่นี่ มันคือที่อะไรครับเนี่ย ทำให้ผมรู้จักที่นี่ไหม เออมันคือที่อะไรอ่ะเออใช่มันคือที่อะไรวะ เออแต่ว่า ผมจะไป จะไปล่าคน ผมไปแจกลูกโป่งให้เด็กไหม แต่ว่าผมบินได้ครับผมบินได้ ไป ทำ เดี๋ยวนี้เราจะมาเก็บข้าวกิน เออเฮ้ยมันงอกเร็วจังวะ เออช่างมันครับมันงอกเร็วก็เรื่องของมันครับ แต่ว่าตอนนี้เราเรื่องของเราก่อน วันนี้เราจะมาแจกลูกโป่งให้กับสัตว์ประหลาด